สำนักข่าว The Guardian นะคะรายงานว่าเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา ประธานาธิบดีอเล็กซานเดอร์ สตับบ์ของฟินแลนด์เนี่ยก็คือไปตีกอล์ฟร่วมกับทรัมป์นะคะแล้วก็ลินเซ่เกรแฮมวุฒิสมาชิกสหรัฐที่บ้านพักในรัฐฟลอริดาแล้วก็มีการหารือกันในประเด็นต่างๆนะคะรวมถึงเรื่องของสงครามที่ยังดำเนินอยู่ในยูเครนด้วย โดยหลังเสร็จกิจกรรมเนี่ยผู้นำฟินแลนด์ก็บอกกับสื่อนะคะเกี่ยวกับเรื่องที่ได้คุยกันระหว่างตีกอล์ฟบอกว่าทรัมป์เนี่ยเริ่มที่จะหมดความอดทนกับลูกเล่นของประธานาธิบดีปูตินที่ต้องการยืดสงครามออกไปส่วนลินเซ่เกรแฮมเนี่ยก็ได้เสนอร่างกฎหมายคว่ำบาตรต่อวุฒิสภาของสหรัฐแล้วโดยจะเป็นการคว่ำบาตรที่ทำให้รัสเซียเนี่ยเจ็บหนักมากหากไม่รับข้อตกลงหยุดยิงแบบไม่มีเงื่อนไข ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยที่ผู้นำฟินแลนด์ออกมาเผยนะคะมันก็ไปสอดคล้องกับการให้สัมภาษณ์กับรายการ Face of the Nation ของมาโค รูบิโอรัฐมนตรีต่างประเทศสหรัฐนะคะรูบิโอเนี่ยบอกว่าหลังจากที่ตัวเองได้คุยกับเซอร์เกย์ ลาฟรอฟ รัฐมนตรีต่างประเทศของรัสเซียแล้วเมื่อวัน
Big issue on everyone's mind is what's happening with Russia and Ukraine.
เสาร์ที่ผ่านมาเนี่ย
The President of the United States has been abundantly clear he wants the war to end.
ทาง รัสเซียก็บอกว่าจะ ส่งร่างข้อเสนอที่นำไปสู่การ หยุดยิงมาให้
He's open to uh, virtually any mechanism that gets us to a, a just, enduring, and lasting peace.
สหรัฐ โดยตอน นี้เนี่ยร่างข้อเสนอยังอยู่ในระหว่างการจัด ทำ ซึ่งก็ ทำให้รัฐมนตรี
Uh, and that's what he wants to see.
ต่างประเทศสหรัฐบอกนะคะ
We'll see what happens over the next couple of days
ว่า ถ้ารัสเซียไม่แสดงความ
uh, in that regard, but we want to see progress made in that regard.
จริงใจในการ เจรจาเพื่อนำไปสู่สันติภาพสิ่งที่จะตามมาก็
And, and, and whatever
คือมาตรการคว่ำบาตรชุด
mechanism is outlined, whatever the process is that needs to happen, I mean,
ใหญ่ เพราะว่าสหรัฐเองเนี่ย ก็ไม่ได้ต้องการ
we are open to being constructive and helpful in any way we can to end the conflict.
สงครามที่ไม่จบ ไม่สิ้นเช่นกัน
The less people are, less people will die,
ทีนี้ จากถ้อยแถลงที่ออกมาเหมือนว่าทรัมป์เนี่ยความอดทนต่ำลงเรื่อยๆกับ
the better. There is no military solution to the Russia-Ukraine conflict.
ฝั่งของรัสเซียนักวิเคราะห์บาง ส่วนเนี่ยเขาก็
This war is going to end not through a military solution, but through a diplomatic.
มองปรากฏการณ์ที่ เกิดขึ้นมองความเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้นตอนนี้นะ
And the sooner an agreement can be reached on ending this war,
คะ บางส่วนเนี่ยชี้ ว่าถ้าดูจากสถานการณ์ในตอนนี้แล้วเนี่ยฝั่งที่ดูเหมือนจะเป็นอุปสรรคในการเจรจาสันติภาพเนี่ยดูแล้วจะเป็นฝั่งของรัสเซีย ซึ่งทีนี้มันก็นำไปสู่คำถามว่าถ้าประธานาธิบดีสหรัฐหมดหมดความอดทนจริงนะคะอย่างที่ผู้นำฟินแลนด์ออกมาเผยหรือว่า หมดความอดทนจริงอย่างที่สัญญาณส่งผ่านมาโค รูบิโอรัฐมนตรีต่างประเทศเนี่ยสิ่งที่จะตามมาเนี่ยจะเป็นอะไรนะคะความอดทนที่หมดลงของทรัมป์เนี่ยสุดท้ายแล้วมันจะ ทำให้ มีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งได้เปรียบเสียเปรียบใน การหาทางยุติสงครามที่กำลังจะเกิดขึ้นหรือไม่นะคะอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ต้องจับตาซึ่งไมเคิลคลาร์กค่ะเป็นศาสตราจารย์ด้านสงครามศึกษาประจำ King's College ของลอนดอนนะคะชี้ว่าถ้าดูจากสถานการณ์การเจรจาในวันนี้แล้วเนี่ยมีความเป็นไปได้สูงว่ามันจะนำไปสู่การทำข้อตกลงแบ่งยูเครนแบบลับๆโดยที่ยูเครนเนี่ยอาจไม่ได้มีส่วนร่วมด้วยเลยแล้วก็อนาคตของยูเครนเนี่ยจะถูกตกลงโดยบุคคลอื่นซึ่งก็อาจจะเป็นสหรัฐกับรัสเซีย ศาสตราจารย์คลาร์กชี้นะคะว่าการเจรจาระหว่างผู้นำสหรัฐแล้วก็รัสเซียวันนี้เนี่ยที่จะ ต่อสายคุยกันเนี่ยจะทำให้ยูเครนเกิดความกังวลว่าจะต้องยอมรับข้อตกลงสันติภาพที่ตนเองเสียเปรียบซึ่งนี่ก็สอดคล้องกับรายงานของ Washington Post นะคะที่บอกว่าผู้นำยูเครนเนี่ยก็ได้หยิบประเด็นนี้มาคุยกับรองประธานาธิบดีเจดีแวนซ์ที่วาติกันเช่นกันค่ะ ซึ่งหากยูเครนเนี่ยไม่รับข้อเสนอสันติภาพที่ทรัมป์กับปูตินคุยกันสมมติว่าวันนี้คุยกันได้ว่าต้องการที่จะให้มันจบลงยังไงในมุมมองของสองฝั่งเนี่ยแล้วยูเครนไม่รับข้อเสนอนั้นนะคะสิ่งที่ตามมา ที่มันอาจจะเกิดขึ้นเนี่ยนักวิเคราะห์เขาก็มองว่ามันก็คือการที่สหรัฐอาจจะถอนตัวออกจากกระบวนการต่างๆในสงครามซึ่งก็จะทำให้ยูเครนเนี่ยตกที่นั่งลำบากขึ้นนะคะโดยเฉพาะถ้าสหรัฐเลิกส่งอาวุธ ทั้งนี้ค่ะศาสตราจารย์คาร์กเนี่ยระบุนะคะว่าคำอธิบายนี้เนี่ยคือตัวอย่างที่ดีของการทูตที่เรียกว่าการทูตแบบแบ่งแยกโดยแม้ว่าตอนนี้สถานการณ์ยังไม่ไปถึงจุดนั้นแต่ก็มีความเป็นไปได้สูงที่จะเกิดขึ้น และในระหว่างนี้นะคะที่การเจรจาเพื่อหาทางจบสงครามนะคะดำเนินไปมีทั้งการเจรจาระหว่างคู่สงครามโดยตรงนะคะยูเครนรัสเซียรวมถึงความพยายามที่จะเข้ามาไกล่เกลี่ยนะคะของสหรัฐเนี่ย เมื่อวานนี้นะคะก็ มีรายงานว่ารัสเซียเนี่ยยังคงเดินหน้าโจมตียูเครนอย่างหนักนะคะในเรื่องของสมรภูมิเนี่ยยังมีการโจมตีกันอยู่แต่ว่าเป็นการโจมตีทางอากาศนะคะครั้งใหญ่ที่สุดนับตั้งแต่เกิดสงครามเมื่อปี สองพันยี่สิบสอง โดยเป็นการส่งโดรนนะคะจำนวน สองร้อยเจ็ดสิบสาม ลำเข้าโจมตียูเครนค่ะ โดยเมื่อวานเนี่ยกองทัพอากาศของยูเครนรายงานนะคะว่ารัสเซียได้ส่งโดรนจำนวน สองร้อยเจ็ดสิบสาม ลำเข้ามาโจมตียูเครนรายงานระบุค่ะว่าพื้นที่พลเรือนในกรุงคีฟแคว้นดนิโปเปตรอฟแล้วก็โดเนสเนี่ยถูกโจมตีก็ส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตอย่างน้อยหนึ่งรายแล้วก็บาดเจ็บอีกหลายคน ขณะที่วันนี้เนี่ยรัสเซียก็ได้เดินหน้าโจมตียูเครนอย่างต่อเนื่องนะคะโดยได้ส่งฝูงโดรนชาเฮดเข้ามาโจมตีในหลายพื้นที่รวมถึงทิ้งระเบิดร่อนนำวิถีทางอากาศใส่แคว้นโดเนสด้วย นอกจากโจมตีด้วยโดรนแล้วก็ระเบิดร่อนนำวิถีแล้วเนี่ยเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาหน่วยข่าวกรองของยูเครนเนี่ยก็ได้ออกมาเผยรายงานที่ต้องบอกว่าน่ากังวลออกมานะคะโดยระบุว่าจากข้อมูลข่าวกรองเนี่ยมีความเป็นไปได้สูงว่ารัสเซียเนี่ยอาจยิงขีปนาวุธชนิดข้ามทวีปรุ่น อาร์ เอส ยี่สิบสี่ ยาส ซึ่งเป็นขีปนาวุธยุทธศาสตร์พิสัยไกลเดินทางได้ไกลถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน กิโลเมตรจากฐานยิงแล้วก็สามารถติดหัวรบเทอร์โมนิวเคลียร์ได้ส่วนเป้าหมายการโจมตีจาก รายงานของหน่วยข่าวกรองยูเครนเนี่ยเขาก็บอกว่าเป้าหมายการโจมตีก็คือเพื่อข่มขวัญสหรัฐยุโรปแล้วก็ยูเครน ซึ่งหากข่าวกรองนี้เป็นจริงนะคะก็จะถือว่ามันจะกลายเป็นครั้งที่สองที่รัสเซียใช้ขีปนาวุธศักยภาพสูงโจมตีใส่ยูเครนหลังจากที่มีการใช้ขีปนาวุธโอเลชนิกขีปนาวุธพิสัยกลางที่ติดนิวเคลียร์ได้โจมตีใส่ยูเครนไปเมื่อเดือนพฤศจิกายนปี สองพันยี่สิบสี่ หลังจากที่รัฐบาลสหรัฐซึ่งตอนนั้นอยู่ภายใต้การนำของประธานาธิบดีไบเดนได้อนุมัติให้ยูเครนใช้ขีปนาวุธพิสัยไกลโจมตีเข้าไปในแผ่นดินรัสเซียได้ค่ะ ล่าสุดเมื่อคืนที่ผ่านมานะคะประธานาธิบดีทรัมป์ก็ได้ประกาศว่าเขาจะโทรหาปูตินโดยตรงในช่วงเวลาประมาณ สิบนาฬิกาของวันจันทร์ตามเวลาท้องถิ่น เพื่อให้เกิดข้อตกลงหยุดยิงนะคะเพื่อช่วยชีวิตคนกว่า ห้าพัน คนต่อวันโดยเร็วที่สุดแล้วก็ทรัมป์บอกว่าหลังจากที่คุยกับปูตินแล้วเนี่ยก็จะโทรไปหาประธานาธิบดีเซเลนสกี้ของยูเครนนะคะแล้วก็ผู้นำชาติสมาชิกนาโต้ที่สำคัญอื่นๆด้วยเพื่ออธิบายผลของการหารือผลกับการผลของการพูดคุยกับ ปูตินนะคะว่าออก
Nothing's gonna happen until Putin and I get together,
มาเป็นอย่างไร
okay? And obviously he wasn't gonna go.
ซึ่งนอกจาก
He was gonna go, but he thought I was gonna go.
ที่ตุรกี เมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ ยจะเป็น
He wasn't going if I wasn't there.
เหมือนเป็นพื้นที่ที่ให้การทูตนะ
And I don't believe anything's gonna happen, whether you like it or not, until
คะกระบวนการ การทูตเพื่อ ที่จะหาทางจบ สงครามยูเครนได้เกิดขึ้นนะคะเมื่อสุดสัปดาห์เนี่ยก็มีอีกความเคลื่อนไหวสำคัญเช่นกันนะคะที่นครรัฐวาติกันค่ะ
he and I get together.
เพราะว่าเมื่อวานเนี่ยผู้นำจากชาติต่างๆนะคะได้เดินทางไปเพื่อร่วมพิธีมิสซารับตำแหน่งอย่างเป็นทางการของสมเด็จพระสันตะปาปาเลโอที่สิบสี่ซึ่งแน่นอนเมื่อผู้นำไปอยู่ด้วยกันเนี่ยนี่ก็เป็นช่องทางนะคะที่จะได้มีการพูดคุย แล้วก็คนที่ไปจากฝั่งของสหรัฐเนี่ยผู้แทนจากตัวรัฐบาลสหรัฐก็คือรองประธานาธิบดีเจดีแวนซ์ส่วนฝั่งยูเครนเนี่ยเซเลนสกี้เดินทางไปด้วยตัวเองนะคะก็เลยทำให้ได้มีโอกาสที่เซเลนสกี้แล้วก็เจดีแวนซ์เนี่ยได้พูดคุยกันอีกครั้งค่ะ